ชีวิตที่เรียบง่ายช่วยสร้างความสุขที่แท้จริงให้กับคุณ ด้วยหลักปรัชญาแนวคิดสโตอิก
Stoic Mindset E P four.
ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การครอบครองสิ่งของมากมาย แต่อยู่ที่การเข้าใจว่าเราต้องการอะไรจริงๆ จงพอใจในสิ่งที่จำเป็นและปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น นี่คือเส้นทางสู่อิสรภาพที่แท้จริง ความเรียบง่ายไม่ใช่การขาดแคลน แต่เป็นการเลือกอย่างชาญฉลาด เลือกที่จะใส่ใจกับสิ่งที่มีค่าอย่างแท้จริง คุณธรรม มิตรภาพ และการเติบโตภายใน จงระลึกว่าความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก แต่อยู่ที่มุมมองภายในของเรา ฝึกฝนการมองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กน้อย ความงามในชีวิตประจำวัน และความอุดมสมบูรณ์ที่มีอยู่แล้วในชีวิตของคุณ อย่าหลงไหลไปกับความต้องการที่ไม่มีที่สิ้นสุด แต่จงพัฒนาความพึงพอใจในสิ่งที่คุณมี นี่คือความมั่งคั่งที่แท้จริง การรู้จักพอ และการมีสันติสุขภายใน ชีวิตที่เรียบง่ายเปิดโอกาสให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริงๆ จงใช้เวลาและพลังงานของคุณในการพัฒนาตนเอง เสริมสร้างความสัมพันธ์ และสร้างคุณค่าให้กับโลก จงจำไว้ว่าทรัพย์สมบัติที่แท้จริงของคุณคือ คุณธรรมและปัญญา สิ่งเหล่านี้ไม่มีใครสามารถพรากไปจากคุณได้ และจะอยู่กับคุณในทุกสถานการณ์ ความเรียบง่ายนำมาซึ่งความชัดเจน เมื่อคุณตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป คุณจะเห็นสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริงได้ชัดเจนขึ้น ท้ายที่สุดจงเข้าใจว่าชีวิตที่มีความสุขไม่ได้วัดจากสิ่งที่คุณสะสม แต่วัดจากสิ่งที่คุณปล่อยวางได้ ความสงบสุขที่แท้จริงมาจากการยอมรับธรรมชาติของชีวิต และการดำเนินชีวิตอย่างสอดคล้องกับคุณค่าที่แท้จริงของคุณ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของเราในวันนี้ หวังว่าคำคมดีๆที่เราได้แชร์กันในวันนี้จะสร้างแรงบันดาลใจและพลังให้กับทุกๆคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคำพูดดีๆ เพื่อไม่พลาดคำคมและเรื่องราวดีๆที่เราจะนำมาฝากในคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ